ตอนนี้ชามอยู่ที่ Phothalai Bangkok ในส่วนของ Phothalai Golf Park ค่ะ Driving Range นะคะก็เป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆสำหรับนักกอล์ฟและคนที่รักกอล์ฟค่ะสำหรับชามนะคะ ชามก็ประทับใจที่ Phothalai Golf Park มาก ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่ทางเข้ามาแล้วนะคะ ด้วยความหรูหราของที่นี่ค่ะ และในวันนี้นะคะ ชามก็มาในชุด JDX Thailand ค่ะ เป็นชุดที่หรูหราเหมาะกับสถานที่มากเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ชามชอบเกี่ยวกับ Phothalai Golf Park นะคะ ก็คืออยู่ใจกลางเมืองค่ะ ไม่ว่าเราจะไปทำงานที่ไหนในเมืองนะคะ เราสามารถที่จะแวะมาซ้อมกอล์ฟได้เลยค่ะ เทคโนโลยีที่นี่นะคะ ทันสมัยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวชามจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ไปกันเลย โพธาลัยกอล์ฟพาร์คนะคะ ก็เป็น driving range ที่อยู่ใจกลางเมืองและหรูหรามาก ๆ ค่ะ มีทั้งหมด สอง ชั้นนะคะ แล้วก็มี แปดสิบ กว่า bay ค่ะ ซึ่งแต่ละ bay เนี่ยนะคะ ก็จะติดตั้งเครื่อง Trackman ไว้ค่ะ ซึ่งก็เป็น Golf Innovation ที่ถูกใจนักกอล์ฟอาชีพมาก ๆ เลยค่ะ โพธาลัยนะคะก็ติดตั้งทั้ง Trackman โฟร์ แล้วก็ Trackman Range ค่ะ ซึ่งนักกอล์ฟก็สามารถที่จะเลือกใช้โปรแกรมที่ถูกกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ค่ะ การที่มี Trackman แล้วก็เทคโนโลยีดีๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์และวัดค่าในการตีลูกออกไปแต่ละลูกนะคะทำให้เราได้รู้นะคะว่าวงสวิงของเรามีดีตรงไหน มีข้อเสียตรงไหนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้เหมือนกับว่าเราได้มาซ้อมกับโค้ชของเราเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมชามก็อยู่กับโปรองแล้วค่ะ สวัสดีค่ะโปร
สวัสดีครับคุณชามครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีเกมนะครับให้คุณชาม
ค่ะ
แข่งกับน้องๆ
อา
นะครับ อ่าแต่ทีนี้เกมเนี่ยที่ผมที่ผมเลือกไว้
ได้แข่งด้วย ค่ะ
ก็คือเกมปาเป้าก็เหมือนเราตีลูกกอล์ฟจำนวนคนละสามลูกว่าใครได้คะแนน
ค่ะ โปรให้ชามซ้อมก่อนไหมคะ
เอ่อแล้วแต่คุณชามสะดวกเลยครับ
<laughs> แล้วคู่แข่งชามเป็นใครคะโปรวันนี้
ได้เลย คู่แข่งของคุณชามเป็นนักกอล์ฟเยาวชนระดับโลกเลย
ระดับโลกเลยค่ะคุณผู้ชม
นะครับ ใช่ครับ
ยอมแพ้ก่อนเลยดีไหมคะ
<laughs> อ่า
ค่ะ Hello สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สองคนนี้ก็เป็นนักกอล์ฟระดับโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยเยาวชนระดับโลกเลยครับที่จะมาแข่งเกมกับคุณชาม
อืม อา
เป็นตัวแทนนะครับโอเค
ได้ค่ะ
จะชนะไหมคุณชามจะชนะเด็กๆได้ไหมเนี่ย
โอ๊ย ยากแล้วล่ะค่ะ ดูท่าแล้วแบบว่าหนุ่มก้านนี่มีออราของความเป็นนักกอล์ฟมาก
ใช่
ๆ เลยนะคะ So who's gonna start first?
ได้ เลย
ใครจะเริ่มก่อนดี
Do you want to start first?
No, you start first.
Yeah,
อ่า
<laughs> เออให้ให้น้องๆโชว์ก่อนดีกว่า
ได้
เพราะชามไม่เคยเล่นเกมนี้ค่ะ
โอเค
อ่าระยะกี่หลาดีคะ
เอ่อระยะนะครับที่ผมเซตไว้น่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยหลา
โอเค
นะครับคือว่าเราจะให้ตีคนละสามลูกเอาคะแนนรวมกันนะครับถ้าตีไม่เข้าวงวงกลมสีแดงด้านนอกก็ได้ห้าสิบแต้ม
ค่ะ ค่ะ
เข้าวงแรกก็คือหนึ่งร้อย
อืม
เข้าวงที่สองก็คือสามร้อยแต้มแล้วก็เข้าวงตรงกลางก็คือห้าร้อยแต้มแต่ลูกสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแต้มคูณสองนะครับโอเคพร้อมหรือยังครับเด็กๆคุณชาม
อ่า เด็กๆกับพร้อมค่ะ ชามอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ
โอเค
รู้สึกมือไม้สั่นยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
เรามาเริ่ม ได้เลยเรามาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าครับ
ชามแข่งกับผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้เคยตื่นเต้นเลยนะคะ แต่พอแข่งกับน้องๆนี่มือไม้สั่นยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะชามก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้มาตีกอล์ฟกับนักกอล์ฟเยาวชนที่ได้ไปแข่งระดับโลกนะคะ แล้วอนาคตก็เป็นนักกอล์ฟระดับโลกแน่นอนนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ Hope you had fun today.
ค่ะค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมเห็นฝีมือของน้องๆ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะชามมองน้องๆแล้วรู้สึกแบบโอ้โหภูมิใจมากเลยที่เด็กไทยของเรานะคะ ได้ก้าวมาไกลถึงจุดนี้แล้วค่ะ และในตอนนี้นะคะชามก็มานั่งคุยกับน้องๆนะคะ พร้อมกับเบื้องหลังนะคะ ที่ทำให้น้องประสบความสำเร็จถึงวันนี้ค่ะ อยากจะให้ทุกท่านช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาวานิชาภาจบพิมพ์เวชค่ะ หนูอายุ แปด ขวบค่ะ หนูเรียนที่ Wellington College International School Bangkok ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอันนา ผ่องหทัยกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่ออันนาค่ะ หนูอายุ สิบ ขวบค่ะ เรียนอยู่ที่ Harrow International School Bangkok ค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิศวินจบผินเวชครับ พ่อต้นครับ เป็นพ่อน้องนาวาครับ
สวัสดีครับผมเอกดนัยผ่องอภัยกุลครับชื่อเล่นชื่อนอตครับเป็นพี่ชายของน้องอนนาครับ
อ่าน้องนาวามเริ่มตีกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ห้าขวบครึ่งค่ะ
อ่าถามน้องอนนาบ้าง
หนูเริ่มตีกอล์ฟตั้งแต่หกขวบค่ะ
ค่ะแล้วหนูชอบอะไรเกี่ยวกับการตีกอล์ฟคะ
มันก็สนุกอะค่ะ ก็เลย ชอบ
ท้าทายใช่ไหมคะแล้วเวลาที่เราแข่งกันนะคะอ่าเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จะซ้อมหนักขึ้นค่ะ
หนูจะซ้อมหนักขึ้นถ้าสมมติว่าแบบโอเคเราทราบว่าอาทิตย์หน้าเราจะแข่งเราต้องทำไงบ้างลูกไปดูสนามก่อนไหมไปซ้อมที่สนามก่อน
ต้อง
ไปซ้อมก่อนค่ะ
ไหมคะ
ก็เหมือนไปซ้อมซ้อมสนามอะครับดูว่า
แล้วไง ค่ะ
สนามแบบนี้ต้องใช้เหล็กอะไรต้อง tee off ด้วยอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาซ้อมครับ
อ่า แล้วการที่แข่งที่ประเทศไทยกับแข่งที่ต่างประเทศนี่ต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะ
น้องเคยไปสกอตแลนด์ครับเคยไปออสเตรเลียเคยไปอเมริกาครับ
อ่า โอ้โหนี่คือ on tour แล้วนะคะไปมารอบโลกเลยนะเนี่ย แล้วมันสนุกยังไงบ้างลูก
มันสนุกว่าเราได้ไปเจอเพื่อนแล้วก็ บินไปประเทศอื่นบ้าง
ก็คือนอกจากเราได้ไปแข่งกอล์ฟแล้วเราก็สามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้ด้วยใช่ไหมคะได้ travel ด้วยเนาะคือน่าภูมิใจมากเลยนะลูกแต่ด้วยความที่เขาเขาเป็นเด็กๆอะเขาก็อาจจะแบบพอตีไปแล้วยังไม่ยังไม่ได้รู้สึกถึงความกดดันที่ผู้ใหญ่จะ
ใช่
ยังยังไม่เท่าไหร่ครับ
รู้สึกใช่ไหมคะเขายังมีความสุขในสิ่งที่เขาทำอยู่ก็
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการที่ได้เริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเนาะ
อาจจะมีบ้างครับแต่ยังไม่รู้ว่าเรียกว่าความกดดันเพราะว่า มันเหมือนว่าเจอคู่แข่งที่เก่งๆแบบพัดลงก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเขาต้องบีบตัวเองเพื่อจะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอาชัยชนะก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นความกดดันแต่ว่า
อืม
ลึกๆแล้วมันมันมีแน่นอนครับ
ค่ะ งั้นขออนุญาตเรียนถามคุณพ่อก่อนเลยว่าอ่าทำไมถึงเลือกมาที่
ครับ
Phothalai คะ
เอ่อ Phothalai เนี่ยจะบอกว่าเป็น ถ้าถ้าในความคิดของผมก็คือเป็นสนามที่ ดีที่สุดในเมืองอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับแล้วก็บวกด้วยเทคโนโลยี แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทำให้ โดยปกติแล้วสมัยก่อนเวลาเราซ้อมกันเนี่ยมันทั้งเหนื่อยทั้งร้อน
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะทำให้
มันจะทำให้ท้อ
มันจะทำให้ท้อ
หมดแรงหมดไฟและหยุดไปโดยปริยาย <laughs> อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงนะคะ
เรียกว่า เรียกว่าไม่จับไม้เลยเพราะว่าเพราะมันเป็นความท้อเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สมมุติว่าเราเติมเต็มด้วยกัน มีสิ่งแวดล้อมดีๆมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยว่า เออเราตีได้เท่าไหร่จริงๆ
ค่ะ
เออเหล็กนี้เราตีได้เท่าไหร่จริงๆสมัยก่อนเดินนับก้าวด้วย
โอ้สมัยก่อนนี่เดินนับก้าวกันเลยนะ <laughs> อุ๊ย รู้ไวเลยใช่
เดินนับก้าวด้วยเราไม่รู้ว่าเราตีเท่าไหร่จริงๆเนี่ยแล้วเงี้ยอย่างนี้เราก็จะเออพอรู้มี
ค่ะ ค่ะ
Trackman เข้ามาช่วย
ค่ะ
มีสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เรา เขาเรียกว่าฮิวใจนะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆนะ
นั่งเย็นๆด้วยค่ะก็
ครับ มันก็ฮิวใจตั้งแต่เด็กๆทั้ง ครอบครัวเลยเอยแล้วก็ตัวนักกีฬาเอยอ่ะเวลามาซ้อมก็รู้สึกมีความสุข
ค่ะรู้สึกอยากมาซ้อม
ถึงแม้จะเป็นการ ใช่ถึงแม้จะเป็นการซ้อมที่หนักแต่ว่าเออสิ่งแวดล้อมมัน
มันอำนวยทำให้มันเบากว่าความเป็นจริงนิดนึง
ใช่
แล้วสำหรับพี่ชายล่ะคะ
ก็ที่ส่วนตัวที่ชอบที่สุดก็คือการที่มี
ค่ะ
Trackman ทุกเลนนะครับทำให้น้องมีเกมเล่นด้วยมี
อืม
เหมือนมีข้อมูลด้วยว่าลูกนี้ตีไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงมันก็ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ ช่วยในเกมการเล่นของเขาเยอะครับ
ค่ะก็อ่าสำหรับเด็กๆนี่ก็คือได้เราก็เปิดสนามแต่ละสนามให้เขาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะแบบ interact กับกับเทคโนโลยีต่างๆก็ทำให้เกมการเล่นมันสนุกขึ้น
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะยังไงชำก็เป็น เอฟ ซี ของนักกอล์ฟไทยทุกๆคนเลยนะคะก็ขอให้น้องๆไปสู่จุดที่น้องฝันไว้นะคะแล้วก็ไปให้ไกลระดับโลกเลยเพราะชำเชื่อนะคะเชื่อจริงๆเลยว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลกค่ะและสำหรับที่โพธาลัยนะคะก็มี เทคโนโลยีที่ครบครันนะคะแล้วก็เป็นมากกว่า driving range ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวชามจะพาคุณผู้ชมไปพบกับว่าที่โพธาลัยมีอะไรให้คุณผู้ชมบ้างค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
และในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมชามก็อยู่กับคุณเจี๊ยบตัวแทนผู้บริหารของโพธาลัยแบงคอกค่ะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เจี๊ยบนะคะ เป็น Marketing Communication Manager นะคะ ที่ Phothalai Bangkok ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณเจี๊ยบชามมีโอกาสได้แข่งกับน้องๆนะคะน้องอันนากับน้องนาวาค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยมือไม้สั่นค่ะเพราะว่าน้องๆเก่งมากวงสวยและแบบแน่นน่ะ
เป็นไงคะ อืม <chuckles> ก็ต้องบอกว่าน้องๆทั้งสองนะคะ
ค่ะ
เป็น Junior Talent ค่ะ ที่ทาง Phothalai Bangkok เนี่ยสนับสนุนในส่วนของสนามฝึกซ้อม แล้วก็ค่าบริการทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนจุดประสงค์ของผู้บริหารที่เขาอยากจะพัฒนาน้องๆนักกอล์ฟที่มีศักยภาพในการในด้านกีฬากอล์ฟอะค่ะ
ค่ะ
ให้ไปไกลถึงระดับโลกเลย เราก็ภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งอย่างเวลาคุณพ่อคุณแม่น้องเขา feedback มาค่ะว่า
ค่ะ
ทำไมถึงอยากให้น้องมาซ้อมที่นี่ เพราะว่าเขาต้องการให้เหมือนแบบน้องๆมีสังคมที่ดี
อา
แล้วก็ถ้าสังเกตว่าเข้ามาที่โพธาลัยเนี่ยจะมีความเป็น
ใช่ค่ะ
privacy สูงมาก แล้วก็ทุกคนที่มาซ้อมค่ะคือเป็นแบบ serious golfer เพราะว่าต้องการพัฒนาวงสวิงของตัวเอง
เพราะเทคโนโลยีที่นี่ก็แน่นมากมีทั้ง
ใช่
Trackman โฟร์
ใช่
แล้วก็มี Trackman Range ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือโพธาลัยเนี่ยเป็นที่แรกในประเทศไทยเลยที่ติดตั้ง Trackman ครบทุก bay
อา
ใช่ค่ะ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะมาตีที่ bay ไหน ลูกค้าจะได้ใช้ Trackman ทั้งหมดเลย
แล้วต้องขอบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าพนักงานที่นี่นะคะก็แบบ helpful สุดๆเลยเพราะว่าชามาเองก็แบบยังงงมากเลยว่าใช้อะไรยังไงเพราะบางครั้งมันก็มีความซับซ้อนด้วยนะคะแต่ว่าพนักงานที่นี่สามารถที่จะช่วยเราได้ตลอด
ใช่ค่ะ
และทางโพธาลัยนี่เข้ามาดูแลในส่วนไหนของน้องๆบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะว่าเราดูแลทั้งในส่วนของสนามฝึกซ้อม
ค่ะ
แล้วก็ค่าบริการค่าลูกกอล์ฟทั้งหมด แล้วก็นอกจากนี้นะคะ โพธาลัยยังมี Golf Academy นะคะ ซึ่งมีโปร ซึ่งเป็นโค้ชเนี่ยเอาไว้คอยเหมือนดูแล เอ่อน้องๆที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของตัวเองโดยเฉพาะค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีฟิตเนสเหมือนเมื่อกี้ที่คุณชามเห็นซึ่งฟิตเนสของเรานะคะเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเราเน้นพัฒนาเอ่อศักยภาพแล้วก็วงสวิงของนักกอล์ฟเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่มาใช้บริการหรือแม้แต่ตัวน้องอันนานาวาเองนะคะเขาก็จะมีการเหมือน
ค่ะ
train ใช้เครื่องอะค่ะเครื่องที่มันเหมาะกับเอ่อ
วัยเขาใช่ไหมคะ
เหมือนใช่วัยเขาแล้วก็เหมือนกล้ามเนื้อของเขาคือเน้นเน้นสำหรับกีฬากอล์ฟโดยเฉพาะเลยใช่ค่ะก็เรียกว่าดูแลแบบครบวงจรเลยค่ะ
อย่างที่ชมบอกเลยค่ะคุณผู้ชม Pothalai มีมากกว่าสนาม Drive ค่ะ ด้วยภายในและภายนอกอาคารที่สวยงามขนาดนี้นะคะ คู่รักหลายๆคู่ค่ะ ก็ plan ที่จะจัดงานแต่งงานกันที่นี่ค่ะ และในวันนี้นะคะชามก็ได้รับเกียรติจากตัวแทนจาก Pothalai ค่ะ สวัสดีค่ะคุณบุ๋มบิ๋ม
สวัสดีค่ะคุณชาม
ค่ะวันนี้ชามก็อยากจะให้คุณบุ๋มบิ๋มช่วยแนะนำได้ไหมคะว่ามีโซนอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ของ Pothalai ของเรานะคะก็เราเนี่ยจะมีห้องที่สามารถรองรับอะค่ะแขกหรือว่าการจัดงานแต่งงานนะคะที่อบอุ่นคงความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไทย Modern Luxury นี่แปลว่าจัดงานพิธีไทยก็ได้แล้วก็ตะวันตกก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะด้วยการออกแบบดีไซน์ใหม่ของโซนโซนใหม่ของเราอะค่ะก็คือจะมีความประยุกต์ระหว่างเอ่อความเป็นไทยแล้วก็ความทันสมัยคือลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะก็จะได้มีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อโอเคค่ะงั้นพาชามไปดูได้ไหมคะ
ใช่ ได้ค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมกันด้านในกันนะคะ
ค่ะ อีกโซนที่ชามชอบมากนะคะคือ Garden of Eden นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในโซนนี้นี่คือสามารถที่จะจัดงานแต่งงานแบบใน Garden ไหมคะ
ใช่ค่ะสามารถจัดได้ก็คือพื้นที่ outdoor ด้านนอกค่ะ
ค่ะ
แขกสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ถึงแปดไร่เลยทีเดียว
โอ้ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ว่าลูกค้าจะใช้โซนอมอที่เป็นโซนแบบว่าเหมือนพิธีการฝรั่งหรือพิธีการคริสต์อะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ก็คือสามารถใช้ตรงเนี้ยเป็นจุดรับตัวก็ได้
Amors and Pernitus อา
สวมแหวนก็ได้หรือว่าจดทะเบียนสมรสก็ได้
เหมือนในหนังเลยอะเห็นภาพแล้ว
ใช่ ก็คือจะได้เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
ค่ะแล้วมันมีโซนที่เป็นอ่าระฆังด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะโซนระฆังก็จะเป็นตรงด้านหน้า
อา
ตรงกลางลานบาซิลิกาเลย
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณบุ๋มบิ๋มที่พาทัวร์นะคะคุณผู้ชมคะที่นี่นะคะมีพื้นที่แปดไร่นะคะเพราะฉะนั้นเดินทัวร์คือเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะชามก็อยากจะไปทานอาหารแล้วค่ะไปเจอกันที่ All Day นะคะ อีกช่วงหนึ่งที่ฉันชอบมาก ๆ เกี่ยวกับ Golf Journey นะคะ คือจะได้ทานของอร่อยอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ All Day Cafe and Restaurant ค่ะ ก็เป็นร้านอาหารนะคะที่บรรยากาศดีมาก แล้วก็เป็นอาหารนานาชาติด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ช่วยแนะนำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะตัวนี้จะเป็นลิงกุนี่นะคะซอสเสฉวนเสิร์ฟกับเกี๊ยวกุ้งนะคะตัวนี้อร่อยมากเลยแล้วก็จะมีค่ะเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะคะ
ค่ะ อ่า Linguine ค่ะ
ค่ะเปิดเสิร์ฟปลาเป็นตัวเลยค่ะปลาสดๆเลยนะคะตัวค่ะ
หอมมากเลย อยากจะให้กลิ่นเข้ากล้องไปมากเลยค่ะคุณผู้ชม มันหอมจริงๆค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นกุ้งทอดครีมวาซาบินะคะจะ top ด้วยไข่ปลาแซลมอนนะคะแล้วก็จะมีแตงโมเป็นชิ้นๆแบบตัดเลี่ยนของตัววาซาบิแล้วก็มีวาซาบิแบบตัดเลี่ยนด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นยำส้มโอปูนิ่มนะคะ
ค่ะ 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 อืม
ค่ะแซ่บๆใช่
ของโปรดเลย และสังเกตนะคะคุณผู้ชมว่า decoration ของแต่ละจานนี่คือสวยมาก นี่มาเป็นดอกบัวเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ดอกบัวทานได้นะคะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ทานคลุกได้ค่ะดอกบัวทานได้ใช่
อุ๊ยดีจังเลยงั้นเราเริ่มที่ตรงนี้เลยดีกว่า Phothalai Bangkok นะคะก็ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้อิ่มแล้วนะคะ แต่พร้อมแล้วค่ะที่จะไปสปาค่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มนวดเลยนะคะคุณผู้ชมอยากจะให้ได้กลิ่นมากเลยคือตอนนี้แบบ happy สุดๆเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกได้ถึงความพรีเมียมค่ะเพราะว่าอโรมาที่นี่นี่คือแบบ คือทุกอย่างนี่จัดสรรมาให้ทำให้ทุกคนได้ relax อย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบบพรีเมียมเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือให้เลือกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้อ่า signature ของเราตัวน้ำมันค่ะจะมีกลิ่นให้ลูกค้าเลือกสามกลิ่นที่เป็นหลักๆก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
Energy Relax แล้วก็ Stimulate สามารถ
อ่ะเดี๋ยวขอ
ลอง
energy
test ได้ค่ะว่าชอบกลิ่นไหน
energy ก็จะเป็นแบบให้ energy เราอะเนาะ
ใช่ค่ะออกเย็นๆ fresh fresh นิดนึง
ทำ ค่ะอันนี้ relax อ่ะขอถามหน่อยว่าถ้าไม่ใช่นักกอล์ฟก็มีคนมาใช้บริการที่นี่ไหมคะ
มีค่ะมีเหมือนกันเลยค่ะ
อ่า stimulate อุ้ยหอมหมดเลยแต่ชามาชอบ energy ค่ะเพราะว่าเหนื่อยๆมาเนาะเราก็อยากจะแบบทำให้ยิ่งตื่นเข้าไปใหญ่ใช่ค่ะ
Energy fresh fresh นิดนึงใช่ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวให้คุณชามนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำได้เลยเดี๋ยวมีหัตถการเข้ามานวดให้
โอเคค่ะงั้นสักครู่นะคะคุณผู้ชมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ การที่เราดูแลแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายของเรานะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ ตอนนี้นะคะชามกำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่นะคะ ให้หายเหนื่อยจากการซ้อมหนักๆ แล้วก็ไปออกรอบนะคะ